สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลานแพค่ะ เป็นแพเซี่ยงไฮ้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใบแตกต่างจากแพเซี่ยงไฮ้แบบอื่นๆนะคะ ก็ตรงที่ใบเขามีลักษณะเล็กนะคะ กลมนะคะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ใบเล็กๆกลมๆ คล้ายๆกันกับใบมะขามนะคะ แต่ว่าเล็กกว่าใบมะขาม เป็นแบบนี้นะคะ ลานแพในประเทศไทยตอนนี้นะคะ เอาว่าลานแพที่บ้าน yung ดีกว่า ลานแพที่บ้าน yung เนี่ยมี2สีนะคะ ก็คือสีบานเย็นสีนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อน อมไปทางม่วงหน่อยๆค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีความทนนะคะมากๆ เลี้ยงง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ออกดอกสะพรั่งแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปปลูกจัดสวนนะคะ บริเวณที่มีแดดจัดนะคะ ไม่ต้องดูแลมากค่ะ ดอกก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเทียบกับมือเนาะ ก็จะประมาณนี้ สวยเชียวค่ะ แล้วก็ปลูกลานแพครั้งหนึ่งนี่อยู่สวยอยู่ทนนะคะ อยู่สวยอยู่ทน ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ มีแบ่งขายนะคะ มีแบ่งขายชุดหนึ่งก็ 25 กิ่ง ราคา 100 บาท รวมค่าส่งแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้เยอะนะคะ ซื้อ100กิ่งนะคะ ราคา 270 บาท รวมค่าส่ง ถ้า 25 กิ่ง 100 บาท ถ้า 100 กิ่ง 270 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 20 บาทนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆนะคะ ที่บ้านเราได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ LINE @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ yung ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย